สวัสดีค่ะ Songkhla หนึ่ง Station กับช่วงรอบรู้รอบรั้วสพป Songkhla เขตหนึ่งวันนี้อยู่กับดิฉันรสนาสโมสรผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้ดิฉันมีคลิปการสอนออนไลน์ของคุณครูขนิฏฐาสังขรัตน์คุณครูจากโรงเรียนวัดป่าขาด ซึ่งคุณครูจะมาสอนพวกเราในเรื่องอะไรนั้นไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
มาเรียนวิทย์กันค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับครูนายอีกแล้วนะคะ ในคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังกันค่ะ แต่ก่อนจะไปเรียนรู้นั้น นักเรียนทราบหรือไม่คะ นักวิทยาศาสตร์จัดกลุ่มของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังได้กี่กลุ่มคะนักเรียน เก่งมากค่ะ นักวิทยาศาสตร์นะคะ จัดกลุ่มของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังได้ทั้งหมด ห้า กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มของปลา กลุ่มที่สอง กลุ่มของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก กลุ่มที่สาม กลุ่มของสัตว์เลื้อยคลาน กลุ่มที่สี่ กลุ่มของนก และสุดท้ายกลุ่มที่ห้า กลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนั่นเองค่ะ โดยนักวิทยาศาสตร์นะคะ เขาจะใช้ลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ในการจัดกลุ่มค่ะ เช่น ลักษณะของผิวหนัง เส้นขน ส่วนที่ใช้ในการเคลื่อนที่ การมีปีก การมีขา การออกลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่ การวางไข่ในน้ำหรือบนบก และการเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนั่นเองค่ะ เรามาดูสัตว์กลุ่มที่หนึ่งกันนะคะ ตัวอย่างเช่น ปลาทู ปลาซิว ปลาดุก ปลากัด ปลาฉลาม และที่สำคัญนักเรียนจะต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ ม้าน้ำ ม้าน้ำจัดอยู่ในกลุ่มปลานะคะนักเรียน โดยลักษณะเฉพาะของสัตว์กลุ่มนี้นะคะ เขาจะมีครีบ ไม่มีขา มีหาง อยู่ในน้ำ ออกลูกเป็นไข่ แต่บางชนิดก็ออกลูกเป็นตัวค่ะ ผิวหนังมีเกล็ด แต่บางชนิดก็ไม่มีเกล็ดนะคะ ต่อมาค่ะ สัตว์กลุ่มที่สองนะคะ ก็คือกลุ่มของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ ตัวอย่างเช่น ปาด สลาเมนเดอร์ กบ อึ่งอ่าง คางคก ลักษณะของสัตว์กลุ่มนี้เขาจะไม่มีขนนะคะ มีขาทั้งหมดสี่ขา อาศัยทั้งบนบกและในน้ำ ตัวผู้จะปล่อยอสุจิออกมาผสมกับไข่ของตัวเมียที่ปล่อยออกมาในน้ำ ตัวอ่อนเนี่ยเขาจะอยู่ในน้ำนะคะนักเรียน แต่เมื่อเจริญเติบโตแล้วก็จะสามารถขึ้นมาอยู่บนบกได้ค่ะ ผิวหนังของเขาเนี่ยจะเปียกชื้นตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ ต่อมานะคะ สัตว์กลุ่มที่สามค่ะ กลุ่มของสัตว์เลื้อยคลาน เช่น เต่า จิ้งจก กิ้งก่า ตัวเงินตัวทอง งู จระเข้ สัตว์พวกนี้นะคะ เขาจะไม่มีขนค่ะ มีขาทั้งหมดสี่ขา แต่บางชนิดก็ไม่มีขา ทราบหรือไม่คะ อะไรบ้าง ใช่ค่ะ งูนั่นเอง อาศัยทั้งบนบกและในน้ำเลยล่ะค่ะ สัตว์พวกนี้นะคะ เขาจะวางไข่บนบกค่ะ ออกลูกเป็นไข่ แต่บางชนิดก็สามารถออกลูกเป็นตัวนะคะ ผิวหนังของเขาก็จะแห้งค่ะ สัตว์กลุ่มต่อมานะคะ ก็คือกลุ่มที่สี่แล้วใช่ไหมล่ะคะ กลุ่มของนก ได้แก่ ไก่ เป็ด นกเขา นกยูง เพนกวิน ห่าน นกกระจอกเทศ นกอินทรี ลักษณะของเขานะคะ เขาจะมีขาทั้งหมดสองขา มีปีกหนึ่งคู่ บางชนิดก็บินได้ แต่บางชนิดก็บินไม่ได้นะคะ เช่นอะไรบ้างเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ นกกระจอกเทศ บางชนิดก็ว่ายน้ำได้ ออกลูกเป็นไข่ ขนนะคะ เขาจะมีลักษณะเป็นแผงค่ะ กลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือกลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมค่ะ เช่น กระรอก โลมา สุนัข กระบือ หนู ช้าง แมว วาฬ นักเรียนต้องจำให้ขึ้นใจนะคะ ว่าโลมาและวาฬ เราไม่ใช้คำว่าปลาโลมาและปลาวาฬ เพราะว่าอะไร เพราะโลมาและวาฬจัดเป็นสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มของสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ดังนั้นเราจึงเรียกว่าโลมา วาฬ ลักษณะของสัตว์กลุ่มนี้นะคะ เขาจะเลี้ยงลูกด้วยน้ำนม มีขาทั้งหมดสี่ขา อาศัยอยู่บนบกและบางชนิดก็อยู่ในน้ำได้ ส่วนใหญ่ออกลูกเป็นตัวค่ะ แต่บางชนิดก็สามารถออกลูกเป็นไข่ ลักษณะเส้นขนของเขาเนี่ยก็จะเป็นเส้นนะคะ เอาละค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ คำถาม โคจัดอยู่ในกลุ่มใดคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ต่อมา ม้าน้ำ กลุ่มไหนนะ ใช่ค่ะ กลุ่มปลานั่นเอง ค้างคาว ค้างคาวจัดอยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ ไม่ใช่สัตว์ปีก ต่อมาสลาแมนเดอร์ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนเรื่องสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังครบแล้ว ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนออนไลน์ของคุณครูขนิฏฐา ในเรื่องสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง ซึ่งคุณครูมาสอนให้พวกเรานะคะจำแนกสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเนี่ยทั้งหมดออกเป็น ห้า ประเภทนะคะ ซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีวิธีการสังเกตแตกต่างกันไปนะคะ โดยคุณครูบอกว่าคุณครูไม่ได้มาสอนแค่เพียงคลิปเดียวนะคะ คุณครูยังมีคลิปอื่นๆมาฝากอีกแล้วค่ะ รอติดตามและก็รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้รายการ Songkhla 1 Station กับช่วงรอบรู้รอบรั้วสพป Songkhla เขตหนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แต่เราจะนำคลิปการสอนของคุณครูท่านใดมาออกอีก อย่าลืมรอรับชมแล้วก็ติดตามกันนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Songkhla 1 Station เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา Songkhla เขตหนึ่งและถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อตนเองและคนอื่นก็อย่าลืมกดแชร์กันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ